อ๋ออ๋ออันนี้เหรอคะ
ตรงนั้นน้ำกรองค่ะ
ทำไมพี่หญิงก็ไม่รู้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
<laughs> สวัสดีค่ะ โอ้โห คนเยอะมากวันนี้
ต้มเหรอคะ
ใช่ค่ะ เปิดตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะเปิดเลยเปิด มันจะไหลไม่เร็วนะ เราต้องใช้เวลา
ได้ค่ะ ก็ตรงนี้ก็ได้นะคะไหลเร็วนะคะ
ไม่กรองอะนะกรองโอเค
อ๋อ หนูยังไม่ได้นั่นเลย
กองอยู่ตรงนู้น
เนาะ
ขออนุญาตล้างจานค่ะ
ไม่แต่ตรงนั้นเขาก็ไม่ได้ใช้นานแล้วนะ
คือน้ำกรอง ใช้อยู่แต่เป็นน้ำกรอง
เหรอ
จ้ะถ้าเอาน้ำต้มเอาตรงนี้มันเร็วดีอะค่ะ
เดี๋ยวหนูพี่หญิงถือตรงนี้ให้ค่ะ
แล้วแต่เอาตรงไหนก็
เดี๋ยวนะคะพี่เดี๋ยวหนูเอาน้ำตรงนี้ออกให้ค่ะแป๊บนึงนะคะ ขอล้างตรงนี้ให้
แต่ว่า
ให้หนูยกถืออะไรก็ได้
ค่ะโอเค
ได้หมด
น้ำเย็นใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมด
ไม่มีซอสแล้ว
ช้อนข้างล่างพี่
ช้อนเล็กไหม
ทำหลายอย่างยังไม่ล้างจานยังไม่เสร็จเลย
หนูก็ทำอะไรอย่างเลย
ใช่ไหม
หนูเชื่อเขาน้ำเติมเติมเติมเลย
ใช่ใช่ <laughs> ยังไม่มีเวลาไปห่อเลย คนวันนี้คงยังไม่ได้ไปไหน วันนี้เรามี duty ค่ะนะคะเรารับหน้าที่
หนูเพิ่งรู้เมื่อเช้าเลยค่ะว่ามี
จริงเหรอ ว้าว เมื่อคืนนี้ได้นอนไหม
ได้นอนค่ะหนูทักไปหาป้าอ้อยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาวันนี้หนูมา
ค่ะ มีใช้อยู่แล้ว
อ่า
ตอนช่วงตี 5
ตี 5
กำลังจะนอนค่ะ
ได้ยินว่า 2 องศาเมื่อเช้าตี
สปริงอะไร
5หนาวมาก
ดีคุณ
มีโอเลี้ยงด้วยเหรอคะ
แล้วป้าอ้อย ไม่แน่ใจนะหนูว่า
จะว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
เหมือนป้าอ้อยบอกว่าจะมาตอนเช้าแล้วพี่มาตอนเช้าตอน8 โมงว่า เออที่นี่มีงาน มีงานกฐินก็เลย
อ๋อ
แต่งหน้าแต่งตัวเลยค่ะ
อ๋อ เพิ่งจะรู้เมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะ
ดูเมื่อเช้าเลยค่ะ
รู้เมื่อเช้านี้อ๋อว้าว แต่รู้เมื่อเช้าตอนตื่นแต่เช้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ตอนตี 5สุดยอด โอ้น้องขนมมาอีกแล้วคงใส่ต้องเอาไม่ใช่ขนมกะลาเหรอ
ไม่ใช่ขนม ไม่ใช่ขนม
จานใช่
โอ้ยปลูก
กล่องก็เริ่มเลยค่ะ
ปลูกเองเหรอคะเนี่ย
อ๋อว้าว
โอ้ตายเมษายินดี
ขาย
ว้าว
วันนี้ที่ร้านทำอะไรคะ
อัน
วันนี้ทำวันนี้เมนูอะไรคะ
อันหนูไม่ได้ทำค่ะช่วยป้าอ้อยเฉยๆค่ะ
ป้าอ้อยจะเอาน้ำไปทำอะไร
เอาน้ำไปต้มไข่ค่ะอ้อยเอาใส่
ใช่
กาแฟ
น้ำค่ะน้ำต้ม
อ๋อ
เอาไปต้ม
อ๋อเข้าใจแล้ว
ได้แล้วค่ะ
<laughs> ค่ะเจอกันค่ะ
จัดไปน้อง เดี๋ยวจะช่วยเช็ด
โอ้โชคดีไม่นั่น เดี๋ยวก็อุดหนุนเขาหน่อยก็ได้อุดหนุน
พี่อ้อยหายไปไหนแล้ว
แกกำลังจะไปจัดการกาแฟข้างนอกค่ะ สวัสดีค่ะน้องใหญ่ ไปแกจะต้มน้ำกาแฟ นี่แอปเปิลหนูเอามาหนูยังไม่ได้ปอกเลยค่ะ หนูว่าคง
เข้ามาอยู่ในนี้ที่
เอาวางไว้ใครคนนั้นคนนี้ก็ได้เนาะ
อย่ามาตัดสินใจ
เออแล้วแต่
เอาใส่ถาดนี้แล้วกันค่ะ
ไม่เป็นไรพี่นั่นมาก่อน
หนูล้างมาแล้วค่ะเมื่อเช้า
ให้มันอยู่ก่อน
ผลไม้ก็ปอกมาแต่เมื่อคืนเพราะว่าหนูรู้ว่าถ้ามาวันนี้มันต้องวาวุ่น
ให้มันอยู่ก่อนแล้วเราพระนั่นแล้วเราค่อยออก
จ้า
เรารู้ว่าต้องวาวุ่นค่ะดอกไม้สวยมาก
ทีนี้หลังจากนั้นก็ ล้างจานทีนี้
อ่า
ต้องอยู่กลางแดดที่สาที่จะไม่มี
นะโอเคเดี๋ยว
อยู่ด้วย
จัดการตรงนี้เลยถ้างั้น
เขาไม่พูด
วันนี้เราแต่งตัวสวยมาล้างจานค่ะ
เราได้บุญได้บุญ
ถ่ายรูปแล้วหรือยัง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาส่งนางงามมาล้างจาน
เกิดชาติหน้ายังมีบุญนี่ล้างเข้า
ใช่ วันนี้ก็ส่งพนักงานมาล้างจาน
แต่งตัวสวยมายืนล้างจานให้เดี๋ยวจะช่วยด้วย เดี๋ยวขอใส่ช่วยด้วย
อยู่ข้างในปิดประตูด้วยพี่หนาว
ปิดประตูปิดประตูเพราะว่า
หนูถึงอยู่ข้างในค่ะวันนี้เพราะว่าเราหลบหนาว
วันนี้หนาวตรงเนี้ย
วันนี้มันหนาวมาก
มาช่วยข้างในเนี่ย
นะเรามาหลบหนาว
เออเกิดอะไรขึ้น
เออไม่น่าเชื่อเลย
เนี่ย หน้าสปริงแท้
หิมะ ใช่
เอา
ๆมันจะ summer อยู่แล้วนะเนี่ย
ล้าง ล้าง
ใช่เป็นค่ะเนาะเปียเนาะหลายปี
อืม
ป่าฝนไม่ตกก็ดีแล้วค่ะอย่าให้ฝนตกก็
ถ้าฝนตกแย่เลย
หนาวหนาวไม่เป็นไรอย่าตกแล้วกัน
ใช่ไหมใช่ไหม
นี่ตกนี่คือมันหนาวด้วยแล้วตกด้วยนี่มันเปียกด้วย
ใช่
หนักกว่าเดิม
ปกติหน้าร้อนนี่จะไม่นั่นเลยนะ
ตกลงพระกี่รูปเนี่ย
นะ 14มั้งคิดว่า
โอ้
พระเยอะ
ปกติพระทางของเรานี่มีกี่รูปนะสี่ใช่ไหมคะ
ก็มาจากไทยด้วยมั้ง
อ๋อมาจากที่
มาจากไทยแล้วก็อันนี้ของชาวบ้านมั้งเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวให้ดู ใช่
อันนี้มาจากของชาว
ใช่ค่ะ
เนลสันเนลสันด้วยพี่
บ้านเอาไว้ แนวสารมาทุกวัดละค่ะ
ที่วัดเขาบอกที่นี่ เขาเป็นกฐิน
ดีค่ะ
ทุกวัดมาหมดเลย
16 รูป
ดีเหมือนกันนะปิดประตูนี้คนไม่ค่อยกล้าเข้า
ไม่กล้าเข้าหรอก
คนงง คนงงง
ช่วงนี้
ดีแล้วไม่ต้องเข้ามาเยอะ ไม่งั้นเข้ามาเยอะแล้วเลย มันแน่นไป
อยู่ตรงนี้ดีที่สุดเลย
อุ่นดี
จากเตา
เอากวนกวนให้เขาด้วย
ไป
เดี๋ยวมันไหม้หม้อ เอาไปกวนให้เขาด้วย เอออยู่เฉยๆกวนกวนไป ไป
ช่วยเล็กๆน้อย
ล้างเช็ดจาน เช็ดชามเออล้างล้างทยอยล้างก็ดีไปอย่าง มันจะได้ไม่เปื้อน
แล้วมันจะไม่ทันนะคะทีนี้
ใช่
ถ้าปล่อยไว้นาน
เสื้อคลุมเข้าไปไหนแล้วเนี่ย
พี่ระวังมีดนะคะอยู่ข้างใน
พี่หาอะไรคะ
ครับเดี๋ยวผมบอกว่าเดี๋ยวให้ใครกดกาแฟให้พระ
อ๋อพี่กดน้ำเลย
ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวตอนที่ท่านฉันเนี่ยเปิด
อ๋อพี่ก็ต้องมาอยู่นี่เพราะว่าทุกคนก็ทำไม่เป็นพี่อยู่นี่แล้วพี่ก็
เปิดได้ พี่ทำให้หนูได้ไหมคะ
ได้ เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดไว้ให้ก็ได้
เปิดเลยเปิดเลยก็ได้
เพราะมันเป็น auto
หนูเพิ่งจะรู้ว่ามันมี
เออ
เครื่อง
พวกหนูทำไม่เป็น
พี่เขา
หนูก็ชอบแค่เป็นกั๊กน้ำเฉยๆค่ะ
โอ้ งง ว่ามันเข้าไปได้ยังไง
อ๋อ
พระใกล้จะมาแล้วใช่ไหมใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
I was like, I don't know how to do it.
Don't they have one outside?
Yeah.
นี่เพิ่ง
This one, I think this one's
อ๋อต้องฉัน
Because we are responsible
พระออกมาแล้วพระมาฉันใช่ไหมพอพระออกมาฉัน
เรา
โรงทานก็เปิด เขา
ดีแล้วดีแล้วไม่เปิดก่อนดี รู้ไอเดีย
ประมาณนั้น
ไม่งั้นมั่วซั่ว
เขาก็แพงประมาณนั้นแล้วแต่
ดีดีดี ไม่งั้นมั่วสบาย ควรจะให้พระฉันก่อน ระหว่างฉันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เลิกแล้วเหรอคะข้างนอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ยก
ยังนะ
ยังยังยัง
ต้องหลวงพ่อมาก่อน
ใช่ต้องรอค่ะ
ดีแล้ว เมื่อกี้กวนให้ เมื่อกี้กวนให้ คืออะไรนะน้ำยา
ครับข้าวซอยไก่
อ๋อข้าวซอยเมื่อกี้กวนให้เพราะว่า ไม่เพราะว่าเราจะได้ อาศัยอุ่นๆไม่ใช่อะไรหรอก
ค่ะไม่แน่ใจ
ยังไงนี่เดี๋ยวพี่ไปเก็บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่ส่งชุดมานะ
ฮะ ไม่ไหว
ชุดมา
ใส่ไม่ไหวแล้วค่ะ
หนาว
ก๋วยเตี๋ยว หนูก็งงๆเงย
ก๋วยเตี๋ยวก็หนัก
หนักค่ะ
สวัสดีค่ะน้องค่ะ
เดินเข้ามาเขารอกันเยอะ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
เขาจะให้แจกเราจะแจก
สวยทุกปี
ใช่
สภาพเลย
แล้วคนแรกแล้วคนสุดท้ายด้วยค่ะ
ทำบุญทุกปีแล้วก็สวยทุกปี
ใช่
เขารอกันกินก๋วยเตี๋ยวไง
เก็บไหนนะ
ก็มายืนหนีเขาก่อนไม่รู้จะตอบ
ใช่ใช่ใช่เนาะ
ดีแล้วข้างนอก
ไหนมีป้ายเขียนไว้ดิ
เขาให้เที่ยงไง
ตอนเที่ยงเลยนะ
ดีแล้วดีแล้ว
เขาให้หลวงพ่อก็มาถามสักพักก่อน
มั่วสะบัดเลย
คนมาออนดูดิ หนูจะหนีเข้ามานี่ไม่รู้จะตอบเขาไง
บอกว่าพระฉันก่อนค่ะ
เขาก็รอกันอยู่
ปิดร้านชั่วคราว
ไอ้พาหนีเลยปล่อยลูกน้องบอกว่ามึงอยู่ไปเลยไปละ
ดีดี
ปิดร้านชั่วคราว
เพราะว่าพระเดินมาถ้าพระเดินมาก็โอเคเลย
แล้วน่ะเขาออกันเต็มเลย เป็นหนีเข้ามานี่
ดีแล้ว
สวัสดีค่ะพี่เป พี่เปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เขาส่งมาให้ดูแล
สวยอีกแล้ว
โอ้แม่ค่ะ ไม่เจอกันนาน
ถือว่าเป็นลูกศิษย์พระ
นี่นะเป้ น้าหญิงเขาจัดให้หมดนะเขาดูแล
สาธุ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่เขาเอาขนมเนี่ย ไปปนกับอาหารหมดเลย
เอา
ให้น้องหญิงเขาเลือกออกมาวางใช่และอาหารไม่มีที่วาง
นี่จัดก็สวยเยอะแล้วแหละ
จะเปิดไหมคะ
จัดการ
เปิดเลยค่ะเปิดเลย
จัดก็สวย
เนี่ยเอาใส่รวมก็ได้นะน้อยเพราะจานแต่ละจานมันมีไก่ นี่ฉันเก็บไอ้นั่นไว้ให้เธอตู้เย็นฉันต้องเก็บไว้ข้างในนั่นแหละ ยังอยู่เลย
100 โกมา100
เออ
หน้าร้านหนูเต็มเลย
เอาโทรศัพท์อย่าลืมนะวางน่ะ
หน้าร้านหนูเต็มเลย
น้อย
ลูกจ๋าเป็นยังไงบ้าง
โทรศัพท์ใครอ่ะ
โทรศัพท์ไว้ป่ะ
น้องนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โทรศัพท์ใครวางอย่าลืมนะคะ
ของหนูของหนู
เฮ้ยอย่าวาง หนูมีที่ ห้ามวาง
เราหาย
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ